พิ่นว่าเพิ่นหนหวยปะนะมันมีสองเสียงเพิ่นหนหวย
เออ
เออขอไปฟังเต็มๆก่อนน้องเน้นๆก่อนสิจากได้เพิ่นว่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
เออมันคนที่สองบ่เอาดอกมาหันเพิ่นว่าขอให้ลองผู้เดียวก่อนจบเนี่ยพะนะเพิ่นว่า
เอ๊ะ รู้ตัวน้องใครแน่ว่าหยังก็ได้
เอาเพิ่นว่าแม่มังอ่านติล่ะ
เออประอ่านดอก
โอ้แต่เนี้
กอดน้องแน่นๆค่ะต้นฉบับสายใย สายใยค่ะสายใยเพชรบ้านแพงค่ะ
ปิดท้ายเพลงนี้นะครับพี่น้องครับฝากเป็นกำลังใจวันที่หนึ่งที่สองพอกันนะพี่น้องครับซื้อบัตรจองตั๋วกันได้เลย
กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆอ้อมแขนของอายมันมีไออุ่น ยามหนาวใจ รู้ไหมฉันต้องการคุณ ช่วยการุณเป็นผ้าห่มบังลมให้ที อายเอ๋ย ยามน้องเหงาน้องเศร้า อยากฟัง คำเบาปันหวานจากพี่ เอาแก้มซบอกยิ้มให้กันด้วยไมตรี รับปากหน่อยสิ ว่าสิบ่ทิ่มน้องไป กอดน้องแน่นๆสองแขนอายอย่าวาง ขออยู่ข้างๆเพื่อสร้างความมั่นใจ ยามไกลชิดกัน นับวันก็ยิ่งสดใส เส้นทางรักยังยาวไกล สายใยให้เราผูกพัน กอดน้อง กอดน้องให้แน่นๆอ้อมแขนสัญญาว่าบ่จากกัน รักจะมีสุขอยู่ที่เราสองคนเท่านั้น อยากให้อายกอดทุกวันเพื่อยืนยันรักจริง จากใจ มอบให้พี่น้องทุกคนนะคะเด้อ ที่กำลังเบิ่งไลฟ์สดของ แมวล่าเฮาตอนนี้เนาะ กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆอ้อมแขนสัญญาว่าบ่จากกัน รักจะมีสุข อยู่ที่เราสองคนเท่านั้น อยากให้อายกอดทุกวัน เพื่อยืนยันรักจริง จากใจ
อุ้ยยามใดกะยามนั่นแต่เป็นมวนให้มวนขาด
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนกะงามเสียงกะดีร้องเพลงกะมวนสัมพอปลูกลูกมันเอาเป็นไอดอลเนาะบ่ได้ แต่ว่า
ขอบคุณพี่ปุกลุกนะคะเด้อแฟนคลับหนูดินี่
รถรถย่ำใดว่าเจ๋งหุ่นคือเขากินย่ำใดโยโย่ขึ้นบัดนั้น
เดี๋ยว อีหลาโตจะเป็นผู้ใดเขามาไหมก็ว่าแฟนคลับเบิร์ดไอดอลเบิร์ด
คะ
บ่แม่นบอดอีหลีเพลงกอดน้องเนี่ยนี่หนูฟังมาตั้งแต่สมัยอันบ่แม่นสมัยดอก ในโทรทัศน์แหมแต่สมัยอันหนูห้อยยานี่หนูสิเปิดโทรทัศน์
ไปฟังอยู่เคียงสักผามสิฟังบ่
ห้อย ว่าแต่เพลงกอดน้องเน่นๆมาได้นี่ว่างเข็มยาไว้ก่อนนั่งฟังโอ้ยมักคักเพลงนี้
โอ้
ฟัง ฟังฟังดีๆมันมันมันแบบว่ามัน
โอ้มีบ้านฮักแล้วนานเห็นบอเอฟซี
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
นะครับ
ปาดมาเข้าเดียวได้เฮี้ยนหลัง
ค่ะ
แสดงว่าเสียเอกจัดให้แล้วตัวเด้อกับผู้ใดบ่เนี่ยเมมผู้ใดเขาร่วมโบเอาเขากับเขาเออนั่นเพิ่นจัดให้แล้วเนี่ยโอ้ยบ้านฮักเห็นว่าเพิ่นจัดให้แล้วเพิ่นเปิดบ้านฮักให้
ขอบคุณค่ะ
นะครับบ้านฮัก น้องสุสายใยเพชรบ้านแพง
ขอบคุณค่ะ
พี่น้องกะจังไปเมืองแล้วกะเพิ่นก็ติดติดตามหรือน้องลากะ
สัว
มีผลงานฝากไว้อยู่ในบ้านฮัก
สัว
จ้าจ้า
เปิดบ้านไม่ขึ้นบ้านไม่บัตรอันบ่ต่ำก็ลอยผุนเด้
อีหลีบอกเอื้อย
แมนเจิมบ้านเนาะ
เอาบ่เป็นหยัง
จะไปว่าเพิ่นเพิ่นพึ่งมา นี่ก็ได้
บอกไว้สันดอกว่า
ว่าสิได้หาให้บ่ได้หาดอก
นั่น
มาแล้วมาอีกแล้ว บ้านหัก พ่อพ่อบ่ได้ยากดอกสัน
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับแฟนคลับเพิ่นนะคะ ที่ดึง ดึงน้องสายใยได้มีโอกาสเข้าในบ้านฮัก
อืม
อีกช่องทางหนึ่งเป็นบ่อาย
ครับ แมนครับแมนครับ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับที่ให้โอกาสนะคะ นั่นละเฮาวันก็สิมีแฟนเพลงติดตามใน
อืม
บ้านฮักอีก
เสียบีว่าให้กำลังใจทหารทางภาคใต้นะครับ
นะคะเพิ่มขึ้นไปอีก ค่ะ
ยืนห้ำเปียกยุนโอ้สุยโอ้ฝนตกโอ้ยเนี่ยเห็นบ่โอ้ยเนาะ เออ
โอ้ยอย่าไปเสียไทยเด้
เออเพิ่นลงไปภาคใต้ตัวหัวหน้า เอฟ ซี เฮา
ใครอ่ะ
เออเพิ่นอยู่ภาคใต้เอาสู่ๆเด้อแล้วก็พี่น้องบ่สิเป็นทั้งตั้งประเทศทั้งในประเทศนำบัดนี้น้องกะถือว่ามามื้อนี้มาคุยกันอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
นะครับแล้วก็บัดนี้ก็สิกลับไปเตรียมสิ่งเตรียมของ
ค่ะ
นะครับแล้วก็สิย้ายมาอยู่แถวบ้านแพงกะสิมาเขาได้เป็นแมวสุแมวสุแมวสายใย
จ้า
มาสิไปมั่งเฮียนมาพะนะ
ค่ะ
<laughs>
เอาปานนั้นเลยพอพอ
เอาปานนั้นแล้ว
บัดนี้มุดมุดอันหู้คือจังหนูอยู่ <laughs> บ่บ่ไม่เฮียนแล้วเด้
บันนี้รับตาภาพลงคิดเห็นหน้าห้านเนาะปาดรับตาลงน้องปันปันซะยืนเคียงกันเนาะ
ว่า อ่า
เออน้องแอนเออน้องแอนน้องสุสายใย น้องอีพลอยมณี
น้องปาย
เออน้องปลายสุภาวดี
น้องฝ้าย
น้องชมพู่เออน้องฝ้ายเนี่ยน้องโอ้ยยืนเลี้ยงกันผู้ใดเนี่ยอีบ่นี่ที่เป็นตะเมืองรถเมย์
น้องป่วงกับน้องปุ๊ก
ฮะ
น้องป่วงกับน้องปุ๊กค่ะ
ไปยืนอยู่ข้างธาตุบ่นี่สองคนนี่
เอายืนมันอยู่บันไดทางขึ้นไกลดอกบอสจะจะว่าให้หลาย
เอาขึ้นแต่ลิตนแท้โอ้ยแต่ลิตนเนาะ
อืม ให้
และน้องแม็กกี้
ให้ โอ้ย
โอ้ย
ยังมาอ่อนน้องเขาอยู่
อาจารย์แม็กกี้ปีนี้ไปเดินเดินสายน้ำกันแต่มันยังมวน
เอาที่ซะแม็กกี้ไป
เนาะ
จ้ะ
ซุ่มนี่ไปบิณฑบาตน้ำพระจะไป
บ่ถ้าได้จบได้พี่น้องครับหาพันกันนี่บ่ถ้าได้จบว่าแมวล่าเฮานะครับ
ค่ะ
บ่ถ้าได้เตยมวนๆนะ เนาะเมื่อกี้มาถือฝนซื้อดอกนั้นสั้นก็คือได้มวนซืนกันแต่ว่าเด็กอยู่พี่น้องก็ยัง
อ่ะ
บอส
ครับ
มีแนวมาเสนอว่าใด
ครับผม
ต่อไปนี้แมวล่าเฮาเฮ็ดระบบไหมซะ
ระบบหยัง
เล่นระบบแบบคาเฟ่ผู้ใดสิร้องเพลงเพลงเร็วสี่เพลงช้าสองสิมีเฮ็ดระบบเลยพัดบุญเวียนเปลี่ยนกัน
เอาคอยก็ได้คอยก็ได้ควบรู้มาจากไอ้เลี้ยงเพ่งกับมาจากนักร้องของอาหารดีเลย
นั่นล่ะเฮาก็เฮ็ดแบบนี้เลยบรรลุ
ตะวันแดงคล้องตันรุ่นแรกๆคอยก็ไปร้อง
เอาเจ้าเนี่ยไปร้อง
เออเออไปเป็นเป็นเด็กน้อยต้องออกไปตาฮักก็ยังนี่หนาแหลมๆพูดน้อยโว้ย
ตะวันแดง
พูดน้อยตาฮักขาวๆ
โอ้ยอยากเห็นดิเนาะ
อีจงให้ผู้อื่นย่องนี่จะย่องจะคล้องได้เถอะ
นี่ เอาเอาอุ้ยมันหลักฐานแต่ข่อยอยากเอารูปมาเมืองแต่สมัยตะกี้
อยาก
ข่อย
แต่น้อยๆ
เห็น
ข่อยตาฮักก็ยังนี่
แต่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 ว่าแต่ของตาหักนั่นย่างขาเป็ดคือเดี๋ยวนี้บ่
ยังขาเป็ดแบบนี้คนอยากขึ้นอีกไปยังขาเป็ดยังขาเป็ดจะดีนี่ เจ้าจะมาท่วงข่อยบ่ยินคำว่าคนว่าผู้ใดข่อยท่วงขาเป็ดจังเถี่ย
พอมีดอก
โอ้ ก็ปานนั่นละก็รอปานนั่นละ
รออยู่ไก่พื้นย่องแน่
เนาะนี่ จับมือว่าเนี่ยสมกับอยู่น้ำกันจังซี่ไหม
เออ
โอ้ค่าตัวก็อยู่ซ้ำเก่าอยู่นั่นล่ะ
คนคือกันก็ย่องกันนั่นล่ะ
เพิ่มให้มันพ่อสามบาทจ้ะ
ฮะ
เพิ่มมันพ่อสามบาทจ้ะมันไรยาก
โอ้โห
นั่นนั่นน่ะ
มันไรยากเด้อห้าปีแล้วล่ะ ไม่ยังอ่ะ
แม่นยัง
เอาตุ้มหีโอ้ตุ้มหู
เฮ้ย
โอ้ย จังสี่แล้วคนเว้าจังสี่เว้าโอ้ยออกรายการอยู่เนาะ
ก็ เออคนพ่อหนาผาพ่อผืน
มันหลุย
ผวนแฟนคลับว่าไปยืนเฮี้ยงกันว่ามันประกวดนางสาวไทยไปแล้วบอดโอ้
เอ้าหายากกันยังว่าห่วย
ย หายากอีหยัง
หาเบิ้งยาก
มาหามึงหยัง
หาเบิ้งอันนี้ล่ะเบิ้งอันนี้ล่ะอันเฮาเว้ากันอยู่นี่ล่ะ
เขาหามึง
หาเบิ้งซุ่มยืนเฮี้ยงกันนี่ล่ะ
คนแบบยายแหลมนี่หามึงยาก
บ่แม่นบ่ได้ว่าเจ้าของดอก
กะทิยากตัวหนึ่งเดียวในประเทศเนาะก็ท่านเราจะใส่ประเทศไทยตี
หาเบิ้งนี่ล่ะซุ่มสายใยซุ่มไหมพรมซุ่มนี่ล่ะ
อาจารย์มันมาแล้วครับอาจารย์ เราจะใกล้ถึง เนี่ยอาจารย์ครับเทือกเขาหัวกสันแล้วครับอาจารย์
หงอคงนี่เหรอเขาเลือกเทือกเขาอะไรนะ
วะ เทือกเขาหัวกสัน
หัวปวดสั้น
ลองลำเพิ่นเห็นหน้ายายแหลม
อ่ะ
ลำเพลินลูกลำเพลินเกิดมาจากไหน พอจะไปกอดว่าให้กอดไหม
เออ
ก็เลยถามลำเพลินลูกลำเพลินเกิดมาจากไหนลำเพลินเกิดจากมาจากต้นไม้มา
เออ
โอ้มาสั่ง
ได้น้ำผู้ใดล่ะ
ลำเพลิน ลำเพลินเกิดมาจากต้นไม้บ้านต้นไม้พอมึงที่สนอกว่ามีพอมึงที่ได้เกิดสนอก
ไปสอน ไปสอนหลานไปตัวทีบ
คนว่าเอาคนว่าเอาสิ
เออเอา
มันมาสิว่าสั่นมันสิฮู้จัก
ไป เอาไปถามแม่ลำเพลินเจ้าไปถามก็ได้เอานี่ออกรายการนี่ลำเพลินเกิดมาจากไหนเอา
อยากว่าให้เฮาซื้อเด้
พ่อได้ว่านั่น นั่นนักอักเป่าก็ยังยิน
ว่างไหนวะ
ป้าหน่อยถามว่าลำเพลินออกจากไหนแล้วว่า
เจ้าไปถามดิล่ะ
เออ
ก็จากต้นไม้มัน
ลำเพลินเกิดมาจากต้นไม้ต้นไม้พอมึงที่สนอกไม่พอมึงสิได้เกิดที่สนอก
อีหลีเด้
ปาดโทษที
เออ
หัวเข้ากูโปกหมดที
เบิดเสียสามหัวผุนไหม
เอาตัวบัดนี้เฮาเออกะน้อง
เอาท่านละพี่น้องผู้ข้าก็จะไปพักไปพรไปมือมือฮื้อไปฉีดยา
แมนครับแมวล่าเฮากับสิมวนต่อ
แม่นพี่ม่วน
เอาพี่น้องหาพันกว่าคนมีคนบ่ทันได้ซื้อบัตรบ่เอาถามตรงๆถามจริงๆรถ
เพื่อท่านสื่อยกมือขึ้น
เป็นหยังคือบ่ทันได้ซื้อเอาถามนี่
ท่านเนี่ยหอดมือไปตัดซื้อมือจ้อจ้อ
เอาคือว่าล่ะ
ฮะ
เงินบ่ท่านออกบางคนก็เงินท่านออกเพื่อตัดซื้อจ้อจ้อ
ถามวันที่หนึ่งอยู่
อืม
ถามมัน
วันที่หนึ่งน่ะมือเลนเด่นน่ะวันที่หนึ่งมือเลน
ถาเลขนี่นะ วันนี้เลขออกก็ว่าซื้อเลขเบิดแล้วบ่มีเงินซื้อบัตรเฮ็ดจังได๋บัดนี้
เพิ่นสิซื้ออยู่
เพิ่นสิทาถึกเลขเนาะ
หาลัง
ฮะ
ทาถึกเลข
คนเงินเดือนออกวันที่สามสิบ
เออโอ้เงินลังคนเงินเดือนออกสามสิบ
ครับ
อีหลาเฮ็ดอันเป็นรายการชุ่มตั้งเสียงทองเงินเดือนออกจังไหน
อันหนูเฮ็ดเป็นเทื่อเป็นครั้งค่ะเดือนหนึ่งไปอัดอยู่สองมือ
โอ้ โอ
ส้องมือค่ะ
นั่นเมนบ่แม่กี้มันบ่แม่นถามมันนี่มันแล้วแต่ผู้ลังคน
เอาแล้วแต่โรงงาน
โอ้แล้วแต่โรงงานเอาพี่น้องเห็นหยังบ่คือบ่ทันได้ซื้อบัตรเอาผู้บ่ทันได้ซื้อเด้อันนี้ถามอีหลี
ครับผม
จะขายเขาดอ
จะได้ขายบ่ละปีนี้
ขายเยอะดอก
โอ้ซื้อวันที่หนึ่งมันค่อยเล่าใจ
แมนค่ะ
อ๋อผู้นี้ว่าซื้อวันที่หนึ่งมันมัน
เพิ่น เพิ่นบอกว่าเพิ่นจงไว้อยู่เพิ่นบ่ซื้อเลขเบิดดอก
โอ
เพิ่นสิเสียดายเพิ่นสิบ่ได้เบิ่ง
้
แอดมินจะคนก่อบอส
เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
สิบสอง
สิบสองคน
แมน
เอาเลยพี่น้องแกล้งแอดมินหัวหมุนไปเลยถ้าซื้อมือเดียวกันไปเลย แอดมินทุกข่อยสิบสองคนเฮ็ดให้เพิ่นหัวหมุนไปเลย
หัวหมุนมันบ่แม่นแกล้งนี่เกิดเผอิญเห็นบ่ล่างมืออันทวดธนาคารรับบ่ได้เห็นบ่
ระบบล่มที่
เออระบบล่มบ่ได้โอนบ่ได้บัดนี้เห็นบ่บัดนี้เขามาบ่ได้อยากเห็นสู้สายใยเห็นจะได้แต่ว่าเขากุ้มบ่ได้เอละแน่บัดนี้
เออมิฉะนั้นทยอยซื้อไปแต่มือนี้เด้อพี่น้องเด้อ
แมนครับ
เอาอย่างเป็นทางการอีกเช่นหนึ่งซื้อยุบได้บ่องใดแบบใดอะไรยังไง
โอ้คุณนี่ว่าไอ้คุณมีชัยบอกว่าเงินยังบ่ออก
จ้า
คุณอูมาพรว่าเงินบ่มีซื้อเงินบ่มีเว้าอีหลีโอ้ยเงินบ่มีซื้อเว้าอีหลี
ผู้นี้รอบัตรฟรี
บ่เป็นหยังพี่น้องครับก็ถือว่าถ้าเอาเขาบอกกันแบบเปิดใจเนาะคนที่บ่มีกำลังทรัพย์กะเดี๋ยวพี่น้องที่เพิ่นสนับสนุนผู้เพิ่นที่มีกำลังทรัพย์เพิ่นก็สิ
ค่ะ
แมน
แจกจังจังค่อยติดตามที่ยูเพจเนาะครับอันนี้เราไม่ว่ากันเราเข้าใจนะครับแต่ว่าคนที่มีกำลังทรัพย์กะซื้อสนับสนุนกันถือว่าเป็นการสนับสนุน
ซื้อสนับสนุน ผู้ที่บ่มีกำลังทรัพย์ซื้อมือนี้ได้บัตรฟรีไปห้ามือหนาเพื่อเป็นเจ้าภาพเฮาเด้บอกถือกตี
ไอ้นี่แล้วนี่แล้วแม่นคนเฮาจะว่ากันย่ำมีย่ำบ่มี
เออ แมน จ้า
เฒ่าแก่มื้อนี้อาจสิเป็นลูกจ้างในวันหนาก็ได้ลูกจ้างมื้อนี้อาจสิเป็นเฒ่าแก่ในวันหนาก็ได้
แมน ใช่ใช่
แม่น
แมน
อืม
เอาช่วงนี้น้องสลาก็สิเดินเดินทางกลับ
แม่นค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นมีธุระอยู่จังหวัดอุดรแต่เช้าเลยอ้ายต้องเดินทางไปอุดร้อีกค่ะ
โอ ครับครับเอาล่ะแฟนครับสุดท้ายแล้วท้ายสุด
ค่ะ จังใดก็ฝากเนื้อฝากตัวในเด้อค่ะ จังใดก็อย่าลืมอ่าสายใยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะ อย่าลืมเพชรบ้านแพงนะคะ ฝากศิลปินทุกคนคือเก่านั่นแหละพ่อ
ค่ะค่ะ
ฝากเสียงผลงานเพลงม่วนๆจากศิลปินทุกคน
ครับ
อยู่ในค่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่นว่าอ้าย
ครับไม่แน่อนาคตอาจจะเป็นศิลปินสังกัดค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดพุ่นแล้ว
ค่ะ คุณนา
ได้ยินข่าวว่าคุยกับทนายเออยู่บางหัวคำมาหัน
ค่ะ
เออโปรดิวเซอร์เพิ่นวางไหนเนี่ยล่ะ
เพิ่นบอกว่าดีใจอ้ายก็ดีใจคือกันอ่าอ้ายเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
ครับ
ผู้ผู้อยู่เบื้องหลังของศิลปิน เพิ่นก็บอกว่าดีใจที่ได้พ้อนางเพิ่นวาจั่งซี้
ครับ
เฮาก็เฮาก็มาสร้างผลงานเพลงหยังซอยกันเด้อเพิ่นก็ว่าจังซี่นะคะ
อื
ก็ฝากฝังแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวกับอ้ายอีกผู้หนึงนะคะจังใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออ่าอย่าลืมวันที่หนึ่งวันที่สองตุลานี่พ้อกันบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ
ม
เขามาเบิงไลฟ์สดกันเลยนะคะจังใดก็มาให้กำลังแรงใจกันหลายๆค่ะค่ะ
สวดสวดครับพี่น้องอานังลาขอบคุณสำหรับน้องสุสายใหญ่เพชรบ้านแพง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 
ขอบคุณ
คือแพงว่ะ
เอโคในที่ไรยายแหลมน้องสุสายใหญ่เพชรบ้านแพง
ค่ะ
แพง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 
ราคาไม่แพง
แพงแพงว่ะ
แพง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 